ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Soul ช่องตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ไม่ว่าคุณจะมาจากไหน สิ่งหนึ่งที่เราทุกคนมีเหมือนกันคือ จิตวิญญาณ วันนี้ The Soul จะพาคุณไปสำรวจเรื่องราวที่อยู่ในหัวใจ เคยไหมที่คุณรู้สึกเหมือนโลกนี้กว้างใหญ่เกินไป แต่ในขณะเดียวกัน คุณกลับรู้สึกว่า ตัวเองเล็กและโดดเดี่ยวจนแทบหายใจไม่ออก ความโดดเดี่ยวมันไม่ใช่แค่สถานะของชีวิต แต่มันคือบททดสอบแห่งการหันกลับมามองภายใน แทนที่จะพยายามวิ่งหนีจากความรู้สึก เราอาจต้องลองหยุดและถามตัวเองว่าทำไมเราถึงรู้สึกแบบนี้ บางครั้งความโดดเดี่ยวไม่ได้มาจากโลกภายนอก แต่มันมาจากเสียงที่เราไม่เคยฟังภายในใจของเราเอง การเชื่อมโยงจิตวิญญาณไม่จำเป็นต้องซับซ้อน มันอาจเริ่มจากการทำสมาธิ การฟังเสียงลมหายใจ หรือแม้กระทั่งการปล่อยให้ธรรมชาติโอบกอดเราไว้ เมื่อเราเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง เราจะพบคำตอบที่ซ่อนอยู่ในความเงียบ การค้นพบตัวตนด้านจิตวิญญาณ ไม่ใช่พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้สมบูรณ์ แต่เป็นการยอมรับตัวเองในแบบที่เราเป็น เมื่อเราปล่อยวางความคาดหวัง เราจะเริ่มเห็นคุณค่าของชีวิตที่แท้จริง เมื่อเราพบความสงบในใจ เราจะเริ่มสร้างความสัมพันธ์ใหม่กับโลกใบนี้ เป็นความสัมพันธ์ที่เกิดจากความเข้าใจ และเห็นคุณค่าในตัวเองและผู้อื่น ความโดดเดี่ยวที่เคยทำให้เรารู้สึกแยกตัว จะค่อยๆหายไป เมื่อเราเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นด้วยความสงบและความมั่นคง บางครั้งการอยู่คนเดียวอาจเป็นก้าวแรก ที่จะทำให้เราเข้าใจตัวเอง ก็จบเพียงเท่านี้ หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมบอกเราในคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ หรือแนะนำเรื่องราวที่คุณอยากให้เราพูดในคลิปหน้า การเดินทางของ The Soul ยังไม่จบเพียงเท่านี้ เราจะกลับมาพร้อมกับเรื่องราวใหม่ๆ ที่จะเติมเต็มหัวใจคุณอีกครั้ง หวังว่าคุณจะได้แรงบันดาลใจ กลับไปใช้ในชีวิตประจำวัน สวัสดีและเจอกันใหม่นะครับ